โอ้ยพี่
สวัสดีค่ะ
ถ้าจะไปปรึกษา
เมาแล้วเมาแล้วพี่น้องเมาแล้วบ่ทันเลยฮอดนาเกี่ยว
เพื่อมือใบเสะเหยเนาะบูเสะเหยนี่
ไม่หรอก
เมื่อน่ะ
เมาแล้วจ้า
โคเฮยโคเฮย
ไม่ปรึกษากันเลย
สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะคะ มาเก็บเอาเด้อผัวไผ
มอมตีลังกาก็ตก
ไอ้โจเต็ม
เออ
เมืองพอไม่มี
อย่างพอไม่มี
มีแต่เมืองพล
ไปไปเมื่อ
เมื่อ
เหยื่อเจน
เบิดแล้ว
แล้ว
เหยื่อเจนตีลังกา
จักขวดแล้ว
เมื่อได้ไหม
มื้อนี้จักขวด
หยัง
จักขวดเบิดแล้วมื้อนี้เบิดจักขวดมื้อนี้
สองคนเนาะ
สองขวดบ่พอ
สองในเดี๋ยวสี่ขวด
สี่ขวดว่าซั่นเนาะสร้างใหญ่บอกว่าสี่ขวด
ไอ้กินสิขวด
สี่ขวดเด้อมื้ออื่นมาเฮ็ดงานบ่ได้เด้อหักเบี้ยเลี้ยงเด้อจะบอก
กินข้าวกัน
เออไม่มีไม่เมตตา
กินข้าวกับหยัง
เมตตาเทกามาเด้
แม่ แม่จะมีหยังให้เรากินแล้วหิวข้าว
กันเนาะ
เมื่อกินเฮือนนี่แม่บอก
ปากป๋องเนาะ
ปลากระป๋องเดี๋ยวหนูไปดูให้ปลากระป๋อง
เอาแบบดีๆหน่อยปลาในเกลือซอสมะเขือเทศอะไรอย่างที่เฮานะไม่จะทำปลากรองนะ
ปลาในซอสมะเขือเทศ กับข้าวพร้อมมาเหลือแต่ข้าว
ด้วยแต่แต่ลูกเบื่อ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 แต่พายโจรพอดีนู่นน้ำมัน
อ่ะพี่น้อง พี่น้องจับไอ้นี่จับปลากระป๋องแล้วหนูไปตักข้าวให้แก
ที่ที่เนี่ยทอยตัวจุลเลยเนาะ
เอาจับแต่ปลากระป๋องออก กับไอ้นี่ถุงนี่ นี่
เมื่อตะปูบัดโมหีพอดีเลยหี
นี่
อยู่ว่าจราน
ตักข้าวนะทุกคน
เอาจานเป็นมุ้ยที่
คือจะบอกว่าแกอยู่กับ
ที่เป็นจองโตดิ
แม่มานานแล้วนะคะตั้งแต่รถนวดเนาะ อยู่มาตั้งแต่รถนวดนะคะก็เลยเออ ก็ อยู่กินนี่นานพอสมควรนะคะ
ดีโนเลยอยู่พอดีเลยเด้อ
อะไร ไหนล่ะคนน่ะ
หรือแก้หน้าบ้านเตะเตะโตเลย
พี่ชาติ
โตมาเลยเพื่อน
อ้าวนี่เขานี่
บางอย่างพี่ที่เรายืนกินชื่อจะได้
แกฝากกลางขึ้นกี่ได้
ตีเวียงอุ้ยบาบากลาง ที่เข้าใจรถตู้นะ
เอา
รถเจริญแต่กี่ลุมรถ
ก็จะจ่อแล้วก็จะสดี
ตีวิมโจตีเรื่องโจแต่
เอาจานนี่ออกหน่อยเพราะ
ตีวางวางพื้นเลยครับ
อาจารย์ผลไม้นี่ออกหน่อย
แกไม่ได้นั่งกินบนนี้หรอก
เอาไหนล่ะคนน่ะ
ก็วางบนนี้เลยนี่นะ
เอานี่
ก็วางบนนี้เลยค่ะ
ข้าวมาแล้ว ปลากระป๋องพริกพร้อม
จานจานกินข้าวก่อน
ก็บอกว่าวางไว้บนนี้เดี๋ยวแกมากินห่วย
ห่วย
อ้าอ้าอยู่นี่แหละ
ห้วยนี่มันจะเล็กกว่าอ่างนิดนึง
<laughs>
แล้วอ่างก็จะเล็กกว่าเขื่อน
เขื่อนก็จะเล็กกว่าแม่น้ำโอ้ บ่ได้เมื่อแท้ๆบ่นี่เตโตเตโตอยู่นี่แหละเจ้าอู้นเงือบ เดี๋ยวเรียกหนึ่งหกหกเก้านะไปส่งที่บ้าน
อือ
<laughs> สี่ขวดหน่อย สามขวดใหญ่ สองขวดเลยเนาะ ข่อยว่าเราสินอนหน้าเรือนข่อยนี่ล่ะมื้อนี้ เบิ่งสภาพแล้วเลยคือสิเมือเรือนบ่ได้นะ <laughs>
โอ้ยข่อย ข่อยยังคิดสภาพข่อยใส่ชุดทหารนอนตอนนั้น ลูกพี่ถ่ายรูปข่อยไว้นี่ ข่อยบ่กล้ากินเมาปานนั้นดอก
อืม
เมาตึก
อืม
นี่ไม่กี่โจนี่เต้ยจะเบียดอะมวย ไงนี่มันเกาะลอยโจรสักอันเลย
เปียดี เวียนเมียนเลยมวยเนี่ยที่ไอ้
ลอง
เกลียวดันอ่ะมันมันดันไปหมดแล้ว
ลองครูดาวอ่ะบงจอยรุนไปยุบใจเปรียดแหละนี่เราชัวร์ใจก่อน
อืม
แมน
เอาเร็วๆเร็วๆ
มวยเอาเกอร์วิวิลืนวิวิลืนลืนแบบ
บ่เป็นหยัง
เร็วมาก
มามากินแคบหมู
เอ้ยไงโจรเนี่ยไปเลย
มีน้ำพริกมีแคบหมู เย็บ
เอาอย่างนี้ไม่ต้องใส่ดีกว่า
เดี๋ยวก่อน
นี่น้ำพริก แคบหมูแกะเอาเลยค่ะตามสบาย เดี๋ยวหนูเก็บจานบักพริก
อืมทำไมเจ๋งเลย เริ่มให้เจ๋งไงจะเหมือนนะ
มีเงินเน็บหูพร้อมนะ สิบบาท อืมแซ่บหลาย <laughs> มีคนเมาหนึ่งอัตรานะ ไผเมาก็สิทายมันเบิดเนาะนาเกี่ยวเขานี่ไผนอนตักเขาบ่ถึกปากเขาเหียนี่ก็สิทายไว้ให้เบิดปีนี่ ปีที่แล้วนั้นมีอยู่ มีอยู่ผู้หนึ่ง <laughs>
ไปก็เมาดิ
เราสิทายจนฮอดมื้อกินเลี้ยง
เมา เมาตอนเช้าวะ เฮ้ยปลายฤดูนี่ เมื่อกี้ต้น
มาตอนไหนนะ
ปลายฤดูไง
เออ
เขาเฮียแล้วเริ่มแล้วเริ่มเขาเฮียแล้วเริ่มจานเอียงแล้วเริ่มเขาเฮีย
งานเสร็จหมดแล้ว
ถ้าเฮ้ยไม่ซีบายสว่าง
<laughs>
ไปเอ้ยจะได้เลยนี่สว่างเด้
ไม่มี
นี่ไหนก็ปิ้งเนาะ
เพราะพรื้มวยห้ามเงือบด้วยนะเบอร์แต่มันหกใบนะ
ปิ้งเนาะปิ้ง ปิ้งเซลเลยเพื่อกระเอง ทำเพื่อเต้นสว่างที่บายปั๊บสว่างเลยไม่เมาไม่มงเลย เซล
ยังไม่ดีก็ช่วงมีเกิดเพอเอ่ยมือนะเอ่ยดูแต่พูดถึง
อืมอืม ไม่หรอกคนทำงานเหนื่อยแล้วมากินเนี่ยมันมันก็เมาเร็ว อีกอย่างหนึ่งเฒ่านำต้องยอมรับว่าตัวเองเฒ่าแล้ว
ไม่ใช่หรอก
นั่นมีคนเถียงว่า <laughs> เดี๋ยวของว่าเฒ่า
มันอยู่ที่
เป็นแบบนี้เลย
ความ เขาเรียกอะไรนะ
การกิน
แอลกอฮอล์ในเลือดสูง
<laughs> กินน้อยก็เมาน้อยใช่ไหมกินน้อยก็เมาเยอะกินเยอะก็เมาเยอะนี่
ผมยังไปบริจาคเลือดไม่ได้เลย
เป็นหยัง
เลือดลอยไง
สิแม่นไงพวกเจ้านี่ไงนี่นี่ข่อยบอกให้เจ้าไปบริจาคเลือดให้ผัวข่อยไผไปจักคน
ไอ้ที่พูดตัวไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เนาะตัวบริจาคอ่อนทำมัน มัน มันมันพี่โจเนาะทำเกต้องใช้เลือดเยอะไง
อืม อืม
จะเป็นอะไรต้องถ่ายเลือดตลอด แต่พูด บริจาคความดันก็สูง เลือดก็ลอย
อืม
จำไม่เอาหรอก นี่อยู่ซื่อๆ ได้อะไร ก็ยิงยิงยิง บางทีผมก็
เพ้อตลอด
ถ้าอยู่บ้านทำงานคนเดียวผมก็กินเบียร์
อืม
ถ้ามาเจออย่างเงี้ยผมก็กินเหล้าขาว
อืม ผมเป็นคนสองบุคลิก <laughs> ถ้าเจอเหล้าสีอ่ะ
เป็นคนชอบ บางทีผมก็ได้เหมือนกัน
เห็นบ่ อ่า
ผมไม่เลือกคือผม
ผมไม่เลือก
คือผมก็ได้ทุกแนวนะ
<laughs> ผมไม่เลือก กระเทยก็ได้แม่นบ่
เฮ้ยอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่
เอ้าเหมือนว่าบ่เลือกเนาะ
แต่ผู้หญิงผมยังไม่มีเลย
<laughs> โสดเด้อพี่น้อง นี่ก็โสดนะนั่งกินข้าวอยู่นี่ก็โสด
เลี้ยวแถวอักเอาเอง
ดึงนี้
ไอ้ไอ้ที่เขาพัน ไอ้ได้ที่เขาทอผ้าเขาเรียกอะไรภาษาลาว
อิหยังวะ บ่แม่นอะหรอกอิหยังวะ โอ้ย
ผมภาษาเขมรน่ะโสดปิอะบึบ
อืม เข้าใจอยู่
เขา
เอาโลดพ่อใหญ่
เดี๋ยวโลดกินโลดกินเลย
อันนี้มองเจ้าเออ
โอ้ยอย่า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 ถ้วยอย่า
ไอ้
เอาถ้วย
เอามานี่มานี่อันนี้ก็เฮียนี่ก็เฮียนี่จะว่างนี่แหมโอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยเจ้าแบบไหนบุนี่นี่นี่
นี่บักพริกบ่แล้วบ่กินแล้วบ่กิน
นี่บักพริกอยู่นี่ บักพริกผงนี่นี่
บ่แม่นบักพริกแมงดาตัวนั้น เอ้ยยะ
โอ้ย
เลี้ยงง่ายพะโล้เว้ย
ไม่รู้ตัวเจ้าเด้
หมอแล้วเลี้ยงง่ายอีหลีเดะ ผักเราก็บ่กินแล้วกินแต่กับปลากระป๋องกับบักพริก มันพอแต่เลี้ยงบ่จะว่า
เมื่อเช้าขึ้นมากินแต่บักอย่าง ขนมอีหยัง นมมือ ดีคือที่มัน
นะ
กินยี่หกใบไปไอ้ยี่หกวันพุนม
โอ้ โบใบลีน
อ๋อ
นี่นมสติ
ก็หัว
<laughs>
เดินลุยดาเขาไปเพื่อเอ้ยมันจะกลายเป็นเพื่อแบบนี้นะ กี่หกเตรียมจ้ะไอ้กี่หกเตรียม
มันปั้น
ฟาร์มเฮานะ
มันเป็นหนม ปีกปีกปูนหรืออะไรไม่รู้หรอก
สี่เหลี่ยมเหรอ
เออมันเป็นหยักๆด้วยอ่ะ
มันเป็นหยักหยักสี่เหลี่ยม
อืม
รังผึ้งหรือเปล่าพี่ไปซื้อเออรังผึ้งถ้าเป็นหยักหยักสี่เหลี่ยม
เออรังผึ้งมั้ง เออมันเป็นอาหารเช้าของเขา
โอ้อาหารชั้นสูงนะนี่
เป็น
<laughs> อ่ะพี่น้องให้เบิ่งคนเมาซ้ำนี่ล่ะ
ไม่พอนะ ไม่พอ
อืม
ว้า
ให้เบิ่งคนเมาซ้ำนี่ล่ะค่ะมื้ออื่นนี่เขาจะเอาลงผู้ใดอยากเห็นคนเมาอีกก็เขาสิถ่ายตั้งแต่
โอ้ย ข่อยบ่กล้ากินเหล้าอยู่พี่เด้อ
<laughs> นี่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  ถ้าเบิ่งผู้นี้เมานี่บ่คือหมู่
โอ้ยข่อยเศร้าเมาแล้ว
เมื่อเมื่อบัดนี้ <laughs> ป่าเมื่อแล้วลูกเมียเอิ้นถามเอาไฟก็มีตาเดียวบัดนี้ สิล่ะพี่น้องรถคนโสด รถ มีตาเดียว ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อมาเบิ่งคนเมาซื้อดอก หัวน่วงหัวมวน เมาทุกปีไอ้ซาดไอ้ซาดวันนี้บ่ได้ไปแอวสาวอุบลโอ้ยอดอดอด มันไอ้ซาดฮอดละบ่ไอ้ซาด <laughs>